สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านต้นไม้แปมเองนะคะ <laughs>
วันนี้ฝนไม่ตก
เมื่อวาน วันนี้อย่าไปพูดอย่างนั้น เพราะว่าเมื่อวานวันก่อนเนาะฝนตก วันนี้ร้านทะเลตลาดมืดนะคะ ลูกค้าเพราะว่า ไฟช็อตเนาะหมายถึงว่าเมื่อวานฝนตกเก็บไฟไม่ทันเก็บอะไรไม่ทันเลยเมื่อวานเนาะ วันนี้ก็เดี๋ยวนะ ต้องเริ่มที่ ค่าจัดส่งเนาะราคา เริ่มต้นที่ 80 บาท แต่ไม่เกิน 200 บาทนะคะ แล้วก็เบอร์ add ไลน์ 47101421 นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0935274141 อันนี้ก็คือโทรหาได้เลยเนาะส่วนไลน์ก็ถ้าใคร add มาแล้ว ถ้าตอบช้าบ้าง ก็คือกำลังทำงานอยู่นะคะ ลูกค้าเพราะว่าอันนี้มีงานประจำอยู่เนาะแต่จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ในการส่งไม่มีปลายทางนะคะ ลูกค้า เนาะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
เริ่มตรงไหนดี แคน ก่อน
แต่ก็ยังสว่างอยู่เนาะไม่มีไฟนะคะ วันนี้เป็นตลาดมืด
ราคาตลาด
ไม่มืดเท่าไหร่
อ่ะตรงไหนก่อนเป็นแคนตัสก่อนเล็ก
เอา เล็กๆก่อนละกันเนาะ แคนตัสยังมีอยู่นะคะ อันนี้35 3ต้น100นะคะ ถ้าเป็นแคคตัสเนาะ อันนี้ลูกค้า เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นเผือกแต่ใบเขาก็ด่างเนาะ
ๆเราไปลุ้นต่อ
เอาไปลุ้นต่อนะคะ อันนี้ปั๊มให้ใบละ79 บาทละกัน มันมีสองกระถาง อยู่บ้านก็เผือกค่ะ เลยไม่ได้เอามา แต่นี่ก็คือเอามาให้ดูว่ามันมีลักษณะอยู่ตลอด แต่มันด่างไม่ด่างเนาะ79 บาท แล้วก็หยดน้ำยังมีอยู่นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ต้นละ60 บาท
60
ใช่ค่ะ แล้วก็ มีมะพร้าวทะเลทราย ไซส์นี้นะ
มีลูกด้วย
มีลูกแล้ว อันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ แล้วก็มีไซส์อันนี้นะคะ ใบยาวอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเล็กวันนี้ก็60 บาทนะคะ
60
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ยังมีอยู่นะคะเผื่อใคร อันนี้เป็นพวก
พรมญี่ปุ่น
พรมยิบ ไม่ใช่ออสเตรเลีย
อ๋อพรมออสเตรเลีย
มีลายสีนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่50 บาท
50
ใช่ค่ะ กระปุกกระปิก นี้ แต่ถ้าเป็นกระถางใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ
80
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแก้วแคะยังเหลืออยู่1ต้นนะคะ วันนี้ออกไป3ต้นแล้ว อันนี้แก้วแคะญี่ปุ่นเนาะ อันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ
แก้วแค่8
ก็อันนี้จะเป็นงาช้าง งาช้างแคระ
งาช้างแท้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ที่120 บาทนะ
120
หรือถ้าใครชอบแบบนี้ ถ้าแปมส่งได้แปมก็จะส่งให้อยู่ อันนี้ก็อยู่ที่150 บาทนะ
150 บาท เป็นเซต
ใช่ค่ะ แต่มีอันนี้ด้วย อันนี้เป็นกวักแขก เดี๋ยวให้เท่ากัน
150เท่ากัน
ใช่ค่ะ วาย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  ไอวี่
ไอวี่เหลือหนึ่งกระถาง
เหลือหนึ่งกระถางที่จริงมันมีไซส์ใหญ่แบบนี้ด้วย แต่มาทำใช่
อ๋อ มีไซส์ใหญ่
แต่มาทำแบบนี้
เป็นห้อย
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวว่าจะทำเพิ่มอยู่ อันนี้ก็ให้ไป อันนี้150 บาทถ้าแบบนี้
150
แต่ถ้าเป็นกระถางเล็กก็อันนี้ก็ ยัง50 บาทอยู่นะใช่
50 บาท
แล้วก็มีพริกดำ พริกดำแล้วก็ยังมีอยู่นะคะ
ดำ
อันนี้ก็อยู่ที่90 บาท
90
ใช่ค่ะ อันนี้แดดฝนร้อยฝนได้เลยนะลูกค้า เพราะว่าแม่ค้าเลี้ยงแบบฝนตกแดดออก ไม่ได้เอาเข้าร่มไม่ได้อะไรเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นเศรษฐีรวงข้าว ไซส์นี้ก็จะอยู่ที่80 บาทนะคะ
80 บาท
นาคบริพัตร อันนี้ก็80 บาท
80
ใบใหม่เขาสวยนะ แต่ใบเก่าเขาอาจจะมีแบบว่าช้ำฝนอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเขาแตกใหม่ก็จะสวย อันนี้เอาไปชำง่ายนะคะ แล้วก็แตกกอด้านข้างอย่างนี้ ถ้าใครชอบอันนี้80 บาทนะคะ ดำก็ยังมีอยู่นะคะ
กวักดำ
ไซส์นี้จะอยู่ที่200 บาทนะคะ
200
อาจจะดำไม่สนิทเท่าไหร่ หมูฟูยังมีเหลืออยู่ เหลืออยู่หนึ่งต้นกำลังแตกใบใหม่ แตกยอดใหม่
ฟู
ได้ฝน แดดฝนร้อยฝน อันนี้ยัง80 บาทอยู่นะคะ
หมูฟู80
ใช่ค่ะ ถ้ามันเป็นทรงพุ่มเดี๋ยวแปมตัดแต่งให้มันเป็นทรงกลมก็จะสวยกว่านี้ ต่อไปก็ เสน่ห์จันนาค
จันนาค
ไซส์นี้80 บาทนะคะ
80
แล้วก็ ชบา อันนี้
ชบา
ดอกซ้อนแบบนี้นะคะ แต่เป็นดอกขาวแหละอะ ใบเขาจะออกเหลืองหน่อยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าได้น้ำฝนเยอะ มันฉ่ำน้ำอะค่ะ แต่ไม่มีผลเนาะ หมายถึงว่าเดี๋ยวใบเขาร่วงแตกใหม่ อันนี้ก็จะอยู่ที่90 บาท
90 บาท
ใช่ค่ะ แล้วก็ อันนี้
โชค
โชค9ชั้น เดี๋ยววันนี้เอาราคานาทีทองเนาะ flash sale เดี๋ยวให้ไป290 บาทนะ
290
อันนี้เป็นด่างดำเนาะเขาเรียกว่าด่าง
ด่าง
เขาเรียกเหมือนไอ้อะไรนะ หินอ่อนเหรอ
ด่างหินอ่อน
ใช่ค่ะ อันนี้290แล้วก็โทมัสเทม อันนี้จัน ขาว
จันขาว
ไซส์นี้อยู่ที่ใช่ค่ะ
ไซส์ใหญ่
มีประมาณ2ต้นกำลังแตกยอดใหม่ด้วย
สองต้น
อันนี้อยู่ที่
ผลลงเม็ดแล้วจ้า
290 บาทนะคะ
290
ก็
เท่าไหร่นะ290
290ค่ะ
290
ตอนแรกว่าจะบอกราคาถึง300กลัวลูกค้าแบบเฮ้ย
อืม
แต่ไซส์เล็กวันนี้ไม่ได้เอามาเมื่อวานขายออกไปแล้วไซส์เล็กยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าต้นละ80 บาทเนาะถ้าใครอยากเห็นแบบว่าขนาดไซส์ก็ไปกอย้อนหลังดูคลิปเก่าได้มันจะมีอยู่ หมายถึงว่ายังมีจำนวนต้นอยู่ที่บ้านเนาะ อันนี้ต้นยังไม่ได้เปลี่ยนไซส์เลย
ดิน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 
แต่อันนี้สวยนะ ก็ยังขายอยู่นะคะ อันนี้50 บาท
50นะคะ
ดูแอปเปิล อันนี้ยังมีอยู่นะคะ ถ้าใครชอบอันนี้ก็35 3ต้น100ได้
35 3ต้นร้อย ไวเลย
แป๊บนึงนะคะ อันนี้มะลิสอน 50บาท
มารีสอน50
ใช่50 บาทฝนลงแล้วจ้า
ฝนลงแล้วจ้า
อันนี้ยังมีอยู่นะคะ อันนี้ก็80 บาทเนาะก้านส้ม
80นะคะก้านส้ม
ซานาดู อันนี้อยู่ที่90 บาท
90
ก็มีหน้าวัวด้วย
มีหน้าวัวด้วยนะคะว่าหน้าวัวดอก
120 บาท
120
แต่อันนี้เขาบอกว่าไม่ค่อยดอกไม่ค่อยสวยแต่แปมชอบใบมันอะหมายถึงว่าสีดอกเขาเข้มต่างกัน แต่ราคาเท่ากันนะ จ้าอย่าเพิ่งจ้าคุณฝนจ้าแล้วก็มีมาริ มาฝั่งนี้แล้วนะแต่เหยียบอันนี้ด้วย
อ่าฮะ
มาได้ไหมแม่ค้า น้ำก้อยค่ะ หมายถึงว่ามีจันนาคด้วย
มีจันนาคไซส์ใหญ่เท่าไหร่
ไซส์ใหญ่ อันนี้ให้
ไซส์ใหญ่กระถาง
ไป 290
9 200 290จันนาค290มะลิต้นใหญ่เท่าไหร่
มะลิต้นใหญ่120
120
แล้วก็อันนี้ก็ยังให้ราคาเท่าเดิมอยู่นะคะ แต่เป็นฟอร์มกอ290 บาท
290ฟอร์มกอนะคะ
ใช่ค่ะ เหมือนมีแบบว่า เขาบอกว่าเหมือน
สามต้นสามต้น
มันกลายแต่ก็ไม่ได้เชิงว่ากลาย
มันอยู่ที่การเลี้ยง
ใช่ แล้วก็
ปีโลหูช้างเท่าไหร่คะ
พิโลหูช้าง ให้ไป290 บาทจ้ะ
290
ใช่ค่ะ อันนี้ก็290 บาท
290
ยังมีต้นนี้อยู่ อันนี้ก็ให้ไปราคาเท่ากันเลย แต่ด่างไม่เยอะแต่ต้นใหญ่มาก
ด่างไม่เยอะ
ใช่ค่ะ แต่ด่างไม่ด่าง ด่างทุกใบด้วย
ด่าง แต่
290
290 ไซส์ใหญ่
ใช่ ไซส์ใหญ่แล้วก็
ชบาคมชบาคม
สมาคม ร้อยเท่าไหร่ฮะ150แต่ต่อรองหลังไมค์ได้
ชบาคม
100อ่ะคนละครึ่งทาง130 บาท
130
แม่ค้าลืมราคาช็อตราคาช็อต feel อันนี้ คิริบูล
คีรีบูน
แดง อันนี้อยู่ที่100 บาท
100
มาคาเลสอ่ะ
มา
ถ้าอยากให้ส่งก็ส่งได้นะลูกค้าแต่แบบว่า
แต่ใบดอกมันจะร่วง
ดอกมันจะร่วงใช่ อันนี้ก็อยู่ที่120 บาทนะคะ
120
มีอยู่3สี เหลืออยู่ประมาณไม่กี่ต้นค่ะ เพราะว่าเอาดอกมาทีไรละถ้าแลต้นไม้จะออกและขายดี แล้วก็อีพีมาเบิ้ล
อีพีมาเบิล
อันนี้ไซส์นี้อยู่ที่250 บาทนะคะ
250
ยาวแล้วเนาะ ถ้าใครจะไป
ใช่ไปสับ
สับหรือว่าจะไปขึ้นต้นก็ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นเหมือนด่างฮาร์ฟเนาะ
มีสองช่อ ใช่
แต่อันนี้ด่างเยอะอยู่
เป็นไงคะคุณหมูแรงไหม
เขาเรียกอะไรนะ
ไม่แรง
อย่างนี้
นี่ค่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะสีม่วงอ่ะ
ชบาค่ะ คุณพี่
อุ้ยสวยเนาะชบาม่วง
อันนี้ชบายังมีอยู่นะคะ แต่ดอกขาว
อ่ะ
เหลืออยู่ไม่กี่ต้น
อ่ะสีม่วงล่ะ
มีสีม่วง
สีม่วง
เท่าไหร่คะ
อันนี้ 90 บาทนะคะ
90
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้แต่ไม่รู้จะส่งได้หรือเปล่า แต่ ขออนุญาตถอดไซส์
ถอดเปลี่ยนไซส์กระถาง
ใช่ค่ะ อันนี้เอามาเพื่อความสวยงามไง หมายถึงว่าเอามาโชว์หน้าร้านแต่ถ้าใครชอบนะ
ใช่
บอกได้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ อันนี้ขายอยู่290 บาท
290นะคะ
ตัวดำ550 บาทค่ะ ตัวใหญ่600 บาท
ส่วนอันนี้ 200
อันนี้200
ใช่ น่ารักตะมุตะมิ อันนี้เขียว
ได้นะคะ
อันนี้ 60บาท
ว่าน่าต้องเดินมาแล้วล่ะ
จันเขียว
เสน่ห์จันดำ
ได้เท่าไหร่คะ
นำเหรอไม่ใช่เขียวใช่ไหม
จุกจุก
เหมือนจะ
ไม่ใช่เขียวโบราณ
เขียวโบราณแหละ
ได้อยู่คนเดียวเลย
น่าจะเขียวโบราณ
ถ้าใคร
ถ้าดำมันจะก้านดำ
เหรอถ้าใครชอบแบบนี้นะคะ อันนี้60 บาทเนาะง่าย
60
ง่ายดี แล้วก็เหลือแก้วแคระยังมีอยู่นะคะ
แก้วแคะ
จ้ะ อันนี้ก็80 บาท
80 บาท
แล้วก็นีออนที่จริงเขาบานแล้วนะลูกค้า แต่พอดีฝนกระแทกใส่ก็หาย แต่ต้นเขาก็จะเท่านี้นะคะ เหมาะสมกับคนที่บ้านพื้นที่เล็กน้อย อันนี้ก็80 บาท
80
แล้วก็ เดี๋ยวนะ นี่มันมีลูกแล้ว <laughs> ไซส์นี้ก็มีลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็80 บาทเนาะ
80
ใส่ส้มจี๊ด แล้วก็กระถางนี้มาหลบอยู่ตรงนี้ อันนี้150 บาทนะคะ
150
ใช่ค่ะ วันนี้ก็รวดเร็วเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าฝนมาแล้วนะคะ ยังไงก็ อยากได้ต้นเก่าหรืออะไรก็สอบถามหลังไมค์ได้เนาะนะคะ ยังไงวันนี้ก็กราบขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>